สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงกบว่าเราควรจะใช้อาหารตัวไหนที่สามารถใช้เลี้ยงกบได้นะครับโดยปกติการที่จะเลี้ยงกบให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ มีเนื้อเยอะนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ เราก็ควรเลือก อาหารที่เป็นอาหารกบโดยตรงนะครับ ซึ่งอาหารกบโดยตรงเนี่ยเขาจะมีการคิดวิเคราะห์มาแล้วว่ากบนะครับซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำควรจะ กินอาหารตัวไหนถึงจะมีการเจริญเติบโตได้เร็วนะครับเพราะว่ามีหลายหลายบริษัทนะครับหลายๆนักวิชาการนะครับที่มีการคิดค้นสูตรอาหารของกบซึ่งกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชีวิตวงจรของเขาก็คืออยู่ในบกและก็อยู่ในน้ำร่างกายมีการเปียกชื้นตลอดเวลานะครับอยู่ในบนบกบ้างอยู่ในน้ำบ้างฉะนั้น อาหารที่กบกินนะครับนักวิเคราะห์ หลายๆท่านก็ได้คิดค้นนะครับหลายๆบริษัทก็ได้คิดค้นอาหารเพื่อให้เหมาะสมเพราะว่ากบ อยู่ทั้งในบกและอยู่ในน้ำนะครับฉะนั้นการที่จะให้อาหารกบให้มีการเจริญเติบโต เราก็ควรเลือกอาหารกบเพราะว่าได้มีการคิดค้นมาแล้วนะครับซึ่งวันนี้อาหารกบที่เลือกใช้ ที่ฟาร์มนะครับ สำหรับ กบที่ขุนเป็นกบเนื้อจริงๆที่จะขายให้ได้เนื้อโปรตีนวันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักอาหารกบตัวนี้ครับก็คือ โมโม่นะครับเป็นโมโม่ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักว่า อาหารกบนะครับลักษณะเป็นอย่างไรมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับสำหรับอาหารกบข้อดีนะครับก็คือจะทำให้กบ โตเร็วมีเนื้อเยอะ ก้นขาใหญ่ขาใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็โตเร็ว การเลี้ยงกบนะครับตั้งแต่เราซื้อลูกกบมาตัวละหนึ่งบาท ถ้าเราอยากให้กบโตเร็วนะครับขายภายในสามเดือน เราควรเลือกใช้อาหารเป็นอาหารกบอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือข้อสำคัญเพราะว่า อาหารกบ เขาจะมีโปรตีนสูงมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นโมโม่ อาหารกบตัวนี้ จะมีโปรตีนค่อนข้างสูง นะครับเพื่อนๆนี่ครับ การที่จะเลือกซื้ออาหารกบเนี่ย เขาเขาจะคิดดูที่ปริมาณโปรตีนเป็นสำคัญถ้าโปรตีนในอาหารกบสูงก็จะทำให้กบโตเร็วมีเนื้อเพราะโปรตีนจะไปช่วยในเรื่องของการสร้างเนื้อนะครับให้ให้กับสัตว์เร่งสัตว์ให้สัตว์โตนะครับตัวนี้อาหารกบเบอร์นี้เป็นเบอร์กลางนะครับอาหารกบเบอร์กลางเราซื้ออาหารกบมาครั้งแรกนะครับเราก็ควร ดูเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับโดยส่วนใหญ่เขาก็วิเคราะห์มาแล้วนะครับ สำหรับอาหารกบกลางตัวนี้ก็จะมีโปรตีนอยู่ที่สาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นอาหารปลาดุกที่เราใช้นะครับเช่นเช่น Fish First นะครับเขาจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างกันเยอะเลยนะครับแล้วก็เขาขายอาหาร กบเนี่ยเขาจะคิดที่ปริมาณเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนเป็นหลักนะครับ ว่าถ้าโปรตีนสูงนะครับกบก็จะโตเร็วแล้วก็ มีราคาแพงซึ่งกระสอบนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับถ้าเป็นอาหารกบนะครับเบอร์กลางห้าร้อยเจ็ดสิบบาทที่ที่ผมซื้อในท้องตลาดแถวบ้านนะครับแต่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อาหารปลาดุก จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับซึ่งต่างกันหลายร้อยนะครับฉะนั้นการเลี้ยงอาหาร เลี้ยงกบโดยใช้อาหาร กบจริงๆนะครับก็จะมีต้นทุนค่อนข้างสูง นะครับก็คือ หนึ่งกระสอบเนี่ยเขาจะมีอยู่แค่ ไม่กี่กิโลเองนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ ยี่สิบกิโลนี่ครับ กระสอบนี้จะอยู่ที่ยี่สิบกิโลนะครับ ก็ผมเลี้ยง วันหนึ่งผมจะให้อยู่ประมาณ อ่าสองคุถังกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ สองคุถังกับอีกคุหนึ่งเพราะว่า กระสอบหนึ่งเนี่ยใช้ไปแล้วตอนนี้ใช้ไปแล้ว สี่สี่คุนะครับสี่คุถัง ก็วันนี้ก็น่าจะหมดนะครับก็ฉลกแล้วก็วันหนึ่งผมจะใช้อยู่ประมาณสาม ไอ้กระสอบหนึ่งผมจะอยู่ได้ประมาณสามวันนะครับซึ่งการเลี้ยงกบเนี่ยก็คือต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าด้วยราคาของอาหารกบ ซึ่งค่อนข้างสูงมากยี่สิบกิโลต่อ อ่าหนึ่งกระสอบห้าร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้เป็นขนาดกบกลางแต่ถ้าเป็นกบเล็กก็จะแพงกว่านี้นะครับอาหารกบเล็กก็อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นโมโม่ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อย หกร้อยบาท นะครับยี่สิบกิโล นะครับก็ค่อนข้างแพงฉะนั้นการเลี้ยง กบในระยะแรกนะครับ กบจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วถ้าเราอยากได้กบที่พร้อมขายโตเร็ว นะครับสามเดือนถึงสี่เดือนจำหน่ายได้ ก็ แนะนำให้ใช้อาหารกบโดยตรง เพราะว่าระยะ ตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดจนถึง กบที่เป็นกบเนื้อพัฒนาการของร่างกายของกบ จะมีความต้องการโปรตีนสูงมาก ถ้าเราให้กบที่ ได้รับอาหารโปรตีนของกบโดยตรงเขาจะโตเร็ว นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระยะพัฒนาการที่ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วถ้าช่วงนี้ขาดอาหารอาหารได้รับอาหารโปรตีนน้อย นะครับได้กินอาหารอยู่แต่กินอาหารที่เป็นโปรตีนน้อยเขาก็จะ โตช้าได้เนื้อช้าแล้วก็จะได้กบที่เป็นลูกกบตัวเล็กนะครับได้เป็นกบเนื้อตัวเล็ก นะครับแต่สายพันธุ์โดยพันธุกรรมเขาอาจจะเป็นตัวใหญ่แต่เขาก็จะได้กบที่ตัวเล็กกว่าสายพันธุกรรมเล็กน้อยนะครับเนื้อก็จะได้น้อยแล้วก็น้ำหนักเบาฉะนั้น ถ้าต้องการเลี้ยงให้ได้เนื้อเยอะก็คือเลี้ยงโดยใช้อาหารกบนะครับ วันนี้ก็คือแนะนำเป็นอาหารกบ โดยตรงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเพื่อ กินไป ในช่วงระยะหนึ่งก็คือกินแบบว่า กินตลอดทั้งปี เราอาจจะผสมอาหารกบกับอาหารปลาดุกก็ได้ เพื่อเป็นการลดต้นทุน เพราะว่า ต่างกันหลายร้อยอยู่นะครับ เกือบสองร้อย นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ กับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็คือต่างกันหลายบาทอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องพิจารณาถ้าเกิดว่าเราขุนขายจริงๆนะครับ ก็แนะนำเป็นอาหาร กบโดยตรงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดู ในฉลากว่าอาหารกบโมโม่นะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างในในตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะมีในเรื่องของ อ่าจุลินทรีย์ด้วย เขาจะผสมจุลินทรีย์นะครับทำให้เป็นตัวเร่งนะครับให้กบเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น เดี๋ยวตามมาดูใกล้ๆนะครับเรามาดูอาหารกบที่ที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเป็นอาหารกบกลางนะครับสำหรับบ่อที่จะให้วันนี้ เป็นอาหารกบกลางโมโม่สี่เก้าสอง อันนี้ก็คือฉลากของ อ่าบนกระสอบอาหารกบนะครับ เขาก็จะมียี่ห้อของเขานะครับ แล้วก็ มีตรา โลโก้ตัวนี้ที่เขาได้รับรางวัลอะไรของเขานะครับ แล้วก็เขาจะเขียนว่าอาหารกบขนาดกลางน้ำหนัก สิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับ ก็คือ อ่าน้ำหนักที่ที่กบสามารถกิน กินเม็ดขนาดนี้ได้นะครับ บริษัทที่ผลิตและจัดจำหน่ายก็คือ บริษัท เอส พี เอ็ม อาหารสัตว์จำกัดนะครับ น้ำหนักบริสุทธิ์ นะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัม นะครับ ผลิตอยู่ที่ หนึ่งสองห้า หมู่แปด ตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ก็คือ ตัวอย่างก็คือเป็นอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูป ชนิดเม็ดลอยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างด้านหน้าของกระสอบฉลากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง อ่ะเพราะว่าเพื่อนๆต้องเวลาซื้ออาหารกบเราต้องอ่านดูคุณค่าทางโภชนาการของอาหารสัตว์นะครับ ว่ามันเหมาะที่จะนำมา เลี้ยงไหมนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ เขาก็จะเขียนเป็น อาหารสัตว์ ผสมสำเร็จรูปชนิดเม็ดลอยน้ำใช้สำหรับกบกลางนะครับนี่ครับ ตัวนี้ใช้สำหรับกบกลางน้ำหนัก สิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ส่วนผสม ส่วนประกอบเราก็จะมาดูอะไรบ้างเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีปลาป่นผลพลอยได้จากสัตว์ปีกป่นนะครับ หรือเนื้อและกระดูกป่นสุกรนะครับ คือเขาจะได้ใช้กระดูกของหมู บดนะครับป่นและ และหรือเลือดสัตว์ป่นนะครับ แล้วก็ กาก ถั่วเหลืองหรือกาก ถั่วเหลืองอบนะครับ หรือกากถั่วเขียว แล้วก็โปรตีนจากข้าวโพดนะครับ แล้วก็กากเม็ดทานตะวันหรือกากงาหรือกากข้าวกากมะพร้าวหรือกากเบียร์ หรือกาก ดี ดี จี เอส หรือกาก เนื้อในเมล็ดปาล์มเม็ดข้าวโพดหรือ ข้าวปลายมันสำปะหลัง ข้าวสาลีกากมันสำปะหลังรำ สกัดน้ำมันรำละเอียด รำข้าวสาลีกากน้ำตาลนะครับน้ำมันพืชหรือน้ำมันไก่ไดแคลเซียมฟอสเฟต หรือโมโนไดแคลเซียมฟอสเฟต หรือโมโนแคลเซียมฟอสเฟตหรือแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุและที่สำคัญยี่ห้อนี้จะ พิเศษกว่ายี่ห้ออื่นก็คือเขาจะมี สารเสริมชีวะ ชีวนะนะครับสารเสริมชีวนะก็คือเขาจะมีจุลินทรีย์นั่นแหละ จุลินทรีย์บาบาซิลัส ทับ อ่าซับทับทิลิสนะครับจะมีจุลินทรีย์บาซิลัสทับซิลิสแล้วก็สารถนอมคุณภาพอาหารก็คือสารกันเสีย นะครับแล้วก็ผลพลอยได้จากสัตว์ปีกหรือเนื้อสัตว์กระดูกสุกรแล้วก็ เลือดสัตว์ป่นในสูตรไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีปริมาณคุณค่าทางโภชนาการที่เขาเข้าไปตรวจวัดในห้องปฏิบัติการ นะครับ ที่จะต้องแจ้งทางฉลากในการขอทะเบียน เขาก็จะมีโปรตีนไม่น้อยกว่า สามสิบห้า นะครับแล้วก็จะมี กากก็คือกาก เวลามันเป็นกากมานะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความชื้นประมาณ สิบสอง ความชื้นก็คือถ้าเกิดความชื้นน้อยๆมันจะไม่อาหารจะไม่เสียเขาจะควบคุมไว้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ป้องกันอาหารเสียนะครับอันนี้ก็คือคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร ที่สำคัญก็คือยี่ห้อนี้ผมจะชอบตรงที่ว่าเขาจะมีสารเสริมตัวนี้นะครับ บาบาซิลัสทับซิลิสและก็สารถนอมคุณภาพอาหาร เวลาเราให้อาหารไประยะหนึ่งน้ำเขาจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดงๆเพราะว่าตอนนี้จุลินทรีย์เขาจะเริ่มมีการทำงานก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยและก็การขับถ่ายแล้วก็จุลินทรีย์ก็จะมีส่วนในเรื่องของการสร้างวิตามินในในลำไส้กบแล้วก็ทำให้กบเขาโตเร็วนะครับแล้วก็มีได้รับวิตามินเสริมจากอาหารเพราะว่ากบที่อยู่ในน้ำมักจะไม่ได้รับวิตามินนะครับ อ่าก็เลยจะจำเป็นจะต้อง มีการเติมอาหารในส่วนของธาตุอาหารวิตามินลงไปใน ในอาหารเขาก็เลยมีการคิดค้นนะครับแต่เราก็สามารถที่จะซื้อวิตามินเสริมผสมกับอาหารเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อเป็นการให้กบมีได้รับวิตามินเขาจะแข็งแรงแล้วก็โตเร็วนะครับอันนี้คือคือข้อแตกต่างเพราะว่ากบที่เลี้ยงในบ่อดินนะครับเขาจะมีวิตามินและแร่ธาตุในดินเขาจะกินดินบ้างอาหารจะคลุกเข้ากับดินเขาก็จะได้รับวิตามินนะครับและแร่ธาตุสูงกบก็เลยมีความโตเร็วเวลาเราเลี้ยงใน ในบ่อดินเพราะว่าข้อได้เปรียบก็คือของกบที่เลี้ยงในบ่อดินก็คือเขาได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่เพียงพอ แต่กบที่เลี้ยงในบ่อปูนกับบ่อกระชังวิตามินและแร่ธาตุจะได้รับจากอาหารและ เท่านั้นนะครับนอกจากเราจะผสมกับอาหารลงไปแล้วก็การได้รับวิตามินจากแสงแดดก็คือกบเขาจะมานั่งตากแดดแล้วก็อาบแดดก็คือการได้รับวิตามินแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับต้องได้รับจากอาหารเพราะว่าวิตามินก็จะมีวิตามินที่สังเคราะห์ได้กับวิตามินที่ไม่สังเคราะห์ไม่ได้นะครับก็คือสังเคราะห์ไม่ได้กบก็จะต้องกินเข้าไปนะครับสังเคราะห์ได้ก็คือด้วยด้วยแสงแดดนะครับบางบางบางตัวที่ที่ที่กบเขาเขาได้รับได้เขาก็จะ ต้อง ไม่ต้องกินนะครับตัวที่ไม่สังเคราะห์ไม่ได้เขาก็ต้องกินเข้าไป อันนี้ก็คือสูตรอาหาร นะครับทีนี้เรามาดูขนาดของเม็ดนะครับ ขนาดของเม็ด อ่าเดี๋ยวผมจะตักออกมานะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือขนาดของเม็ดที่อยู่ในกระสอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นี่ก็คือขนาดของเม็ด ที่เราใช้เป็นอาหารกบกลาง นะครับเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลองอ่าไปถ่ายการให้อาหารนะครับ ครับอันนี้ก็คืออาหารเม็ดใหญ่นะครับสำหรับกบใหญ่ โมโม่เหมือนกันนะครับเป็นอาหารกบ ก็คือตัวนี้เขาจะให้อาหารกบใหญ่เนี่ยสำหรับน้ำหนักที่มีหนึ่งร้อยกรัมขึ้นไปนะครับโมโม่ นะครับ ก็คือเป็นอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปชนิดลอยน้ำเหมือนกันขนาดยี่สิบกรัมนะครับบริษัท อ่าก็บริษัทเดียวกันนะครับบริษัท เอส พี เอ็ม อาหารสัตว์จำกัดนะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรี นะครับมาดูด้านหลังว่ามันแตกต่างจาก ขนาดกลางขนาดไหนนะครับก็คือจะแตกต่างกันทั้งหมดอยู่ที่ โปรตีนนะครับ โปรตีนตัวนั้นเขาจะมีอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กบ กบใหญ่เขาจะมีโปรตีนอยู่ที่สามสิบสอง เนี่ยครับ ส่วนที่เหลือพวก อ่าไขมันแล้วก็กากจะต่างกันอยู่ที่กากกากเขาจะมีโปรตีนเอ่อมีร้อยละอยู่ที่ ร้อยละหกนะครับความชื้นเท่ากันต่างกันอยู่ที่โปรตีนและกากกากเขาจะอยู่ที่ อ่าร้อยละห้าถ้าเป็นกบ กบกลางแต่ก็เป็นกบใหญ่เขาจะมีกากร้อยละหกนะครับต่างกันแค่หนึ่งเองร้อยละหนึ่งแต่ต่างกันมากที่สุดก็คือโปรตีนร้อยละสามสิบสองถ้าเป็นกบเล็กไอ้กบกลางก็อยู่ที่ สามสิบห้านะครับมาดู ว่าส่วนประกอบเหมือนกันไหมครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนประกอบของ โมโม่นะครับสี่เก้าสามเม็ดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ก็จะมีปลาป่นผลพลอยได้จากสัตว์ปีกป่นหรือเนื้อหรือกระดูกป่นสุกรหรือเลือดสัตว์ป่นกากถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองอบหรือกากถั่วเขียวหรือโปรตีนข้าวโพดหรือกาก เม็ดทานตะวันนะครับ หรือ กากงาหรือกากมะพร้าวหรือกากเบียร์หรือกาก ดี ดี จี เอส หรือกากเนื้อในน้ำในเมล็ดปาล์มข้าวโพด ข้าวปลายข้าวมันมันสำปะหลังข้าวสาลีกากมันสำปะหลังรำส รำสกัดน้ำมันรำละเอียดรำข้าวสาลีกากน้ำตาลกากน้ำมันพืช น้ำมันไก่แคไดแคลเซียมฟอสเฟต โมโนไดแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็โมโนแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตมีวิตามินแร่ธาตุสารเสริมชีวนะ ชีวนะบาซิลัส ซับทิลิสแล้วก็สารถนอมคุณภาพอาหารแล้วก็ผลพลอยได้จากสัตว์ ปีกป่นหรือเนื้อสัตว์กระดูกป่นหรือของสุกรนะครับเลือดสัตว์ป่น ในสูตรไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเม็ดใหญ่กระสอบใหญ่ นะครับเหมือนกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปให้อาหารกันต่อครับ ครับเมื่อสักครู่เราดูคุณค่าทางโภชนาการบนฉลากของอาอาหารกบโดยตรงนะครับตอนนี้เราจะนำอาหารกบมาให้กบกินนะครับในบ่อที่ผมเลี้ยงนะครับลักษณะเมล็ดของอาหารกบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับจะมีสีคล้ำกว่าอาหารปลาดุกนะครับเดี๋ยวจะเราเราจะมาให้ในบ่อนี้นะครับด้านข้าง นะครับตามมาเลยครับ สำหรับบ่อนี้ผมจะเลี้ยงโดยให้อาหารกบนะครับนี่ครับเป็นอาหารกบ กลางนะครับสิบกรัมถึงอ่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับนี่ครับเราก็ให้ไปนะครับ สามารถให้ได้ทั้งช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเช้าและช่วงเย็นสองเวลา ครับสำหรับการขุนเป็นอาหารกบเนื้อก็จะมีผักบุ้งด้วยนะครับบางฟาร์มเขาก็จะไม่ใส่นะครับแต่ผม เลี้ยงแบบว่ากินด้วยนะครับเพราะว่ามันร้อน แดดมันร้อนแล้วกบมันมีนิสัยกัดกันนะครับ ถ้าใส่ผักบุ้งมันก็จะลดการกัดกันได้เขาโดยธรรมชาติเขาจะชอบหลบภัยในสี อ่าซ่อนนะครับ พอดีแพยางไม่พอนะครับ ก็จะเป็นให้ อ่าโดยเลี้ยงแบบ ใส่ผักบุ้งด้วยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่าง ตัวอย่างการให้นะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวปรับกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะได้เวลาเอาผักบุ้งออกแล้วนะครับ นะครับ ผมก็จะให้ ให้แบบนี้นะครับให้เช้าและเย็น นะครับ ก็จะให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำบ่อยเขาก็จะไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ เพื่อนๆ อ่า นี่คืออาหารกบ เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวผมจะซูมไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงโดยแบบจำลองธรรมชาติ นะครับ ผมจะจำลอง สภาพธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อ กระชังบกนะครับ นี่ครับ เขาก็จะกินแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ การเลี้ยงกบนะครับ ถ้าเรามีโปรแกรมการให้ยา การให้อาหาร ให้วิตามิน เขาก็จะไม่เป็นโรคนะครับ เขาจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้สองเดือนนะครับ รุ่นรุ่นบ่อนี้สองเดือน นี่ครับ ก็บ่อนี้จะมีตัวผู้ใหญ่ใหญ่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าตัวผู้เยอะมันจะไม่ค่อยโต นะครับ ปกติเราเราเลี้ยงกบเนี่ย ถ้าเราได้ ตัวผู้เยอะมันจะไม่ค่อยโตนะครับ แต่ถ้าเราได้ ตัวเมียนะครับ เยอะมันจะจะค่อนข้างโตนะครับ เรามาดูตัวเมีย เนี่ยครับ ถ้าตัวเมียมันจะได้ไซส์นี้แล้วนะครับ กับเพื่อนๆที่เป็นตัวผู้หมอนี้ตัวผู้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยถ้าได้ตัวเมียเราจะได้ไซส์นี้ นะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือกบที่ที่ผมเลี้ยง นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็จะให้อาหารกบ ตัวผู้เยอะหน่อยมันก็เลยตัวไม่สม่ำเสมอ แต่ก็เราก็ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็โตครับ โตเท่ากัน นะครับนี่ครับ บรรยากาศที่ ที่เลี้ยงกบนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกบ่อหนึ่งที่ไม่มีผักบุ้งนะครับ ก็เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่ที่ผมเลี้ยง เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับบ่อนี้ก็จะเป็นอีกกบอีกบ่อหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็จะให้เป็นอาหาร กบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะให้เป็นอาหารกบนะครับ เขาก็จะมากินบ่อนี้จะไม่เลี้ยงโดยใช้ผักบุ้งนะครับ สำหรับผมผมว่าเลี้ยงใส่แบบผักบุ้งมัน มันไม่กัดกันนะครับ กบมันไม่กัดกันมันมีที่หลบภัย ก็จะให้แบบนี้นะครับ ก็จะหวานไปนะครับนี่ครับ เขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับถึงจะ ทำให้กบสมบูรณ์แล้วก็โตเร็ว อันนี้ก็คือวิธีการให้อาหารกบนะครับก็ จะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมากินแบบนี้นะครับการให้อาหารก็ต้องสังเกตว่าเราจะให้อาหารเยอะขนาดไหนหรือมากขนาดไหนหรือน้อยขนาดไหน
นี่ก็คือขนาดของอาหารกบกลางนะครับ เป็นอาหารกบ ลักษณะ นะครับ ให้เพื่อนๆดู นี่ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ นี่ ก็จะเป็นเม็ดประมาณนี้ครับ สีเข้มๆหน่อย
อันนี้ก็คือบ่อกบนะครับเลี้ยงแบบไม่ไม่ได้ใส่ผักบุ้ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ให้อาหารเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ กบบ่อนี้อายุสามเดือนนะครับ ก็กำลังกินอาหารนะครับสามารถให้อาหารช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นได้ครับ ก็จะอยู่กันแบบนี้ ก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับเขาก็จะไม่เป็นโรคนะครับความสะอาดสำคัญมากเลยถ้าเราเปลี่ยนน้ำได้มันก็จะไม่เป็นโรค นี่ครับ ก็จะประมาณแบบนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ